ฮัลโหลก๊อฟทำอะไรกันอยู่อ่ะ เขาขอคุยด้วยได้ไหม แป๊บนึงก็ได้อะ
ได้ครับ
เออเพื่อนงั้นกูไปเล่นคนเดียวรอนะ ถ้ามึงเคลียร์กันเสร็จแล้วก็ค่อยเชิญมึงมาก็ได้ มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
โอเคเพื่อน
ไปแล้ว
เธอ ก็ตั้งแต่วันนั้นที่เราทะเลาะกันนะ เขาทำอะไรผิดไป เขาก็ขอโทษนะ เขาก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นหรอกเว้ย เขาขอโทษจริง
ครับ เขาก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่วันนั้นเขา ตะคอกใส่ เขาพูด คือวันนั้น เครียดแล้วเขา เขาขอโทษนะครับ ดีนะครับ
ๆครับ เขาก็จะไม่แบบ เขาน่าจะถามเธอก่อนเนาะว่าแบบ เธอโอเคไหมอ่ะ เขาไม่น่าบังคับเธอเลย เขาก็ผิดเหมือนกันแหละ ยังไงก็ ให้อภัยกันเนาะ
ครับเขารักเธอนะ
ครับ เขาก็รักเธอนะ